Hello everyone, my name is ปภาวรินทร์ พันธุชา I am studying in ประถม five slash eight anuban school Unit two บทที่สอง Unit two บทที่สอง Who's that นั่นคือใคร Who's that นั่นคือใคร What can you see คุณเห็นอะไร Look at the picture and answer the question ดูที่รูปภาพและตอบคำถาม Where are people in the picture ประชาชนในรูปภาพอยู่ที่ไหน Where What What time is it เวลาเท่าไหร่ How many people are looking at the timetable ประชาชนจำนวนเท่าไหร่กำลังดูตารางเวลา A woman is reading a newspaper ผู้หญิงกำลังอ่านหนังสือพิมพ์ Where is she from? Canada เธอมาจากที่ไหน Is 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 the bus in the picture มีรถบัสอยู่ในรูปภาพใช่ไหม Japanese ชาวญี่ปุ่น Canadian ชาวแคนาดา French ชาวฝรั่งเศส อเมริกัน ชาวอเมริกา Chinese ชาวจีน Australia ชาวออสเตรเลีย Country ประเทศ Nationality เชื้อชาติ Subject วิชา Science วิทยาศาสตร์ English ภาษาอังกฤษ ไทย ภาษาไทย Math คณิตศาสตร์ Art ศิลปะ Music ดนตรี History ประวัติศาสตร์ Geography ภูมิศาสตร์ Jennifer is from the United States from America เจเจนนิเฟอร์มาจากประเทศสหรัฐอเมริกา She's She's American เธอเป็นชาวอเมริกา Santa is from Canada Santa มาจากประเทศแคนาดา She's Canadian เธอเป็นชาวแคนาดา Aiko is from Japan ไอโกะมาจากประเทศญี่ปุ่น She's Japanese เธอเป็นชาวญี่ปุ่น Andre is from France อันเดมาจากประเทศฝรั่งเศส Is it is French เธอเป็นชาวฝรั่งเศส Mike is from Australia ไมค์มาจากประเทศออสเตรเลีย Is he he Australia เขาเป็นชาวออสเตรเลีย Cheng is from China เชงมาจากประเทศจีน Is is Chinese เขาเป็นชาวจีน Who's that นั่นคือใคร That's That's Mike นั่นคือไมค์ What does he do เขาทำอาชีพอะไร He is a football player เขาเป็นนักฟุตบอล What What his nationality เขามีเชื้อชาติอะไร He's He's Australia เขาเป็นชาวออสเตรเลีย Where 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 she from เธอมาจากที่ไหน She She From Australia. เธอมาจากประเทศออสเตรเลีย What does she do? เธอทำอาชีพอะไร She is a doctor. เธอเป็นคุณหมอ What does she do? What does Maria father do? แม่ของมาเรียทำอาชีพอะไร She she is a shop assistant. เธอเป็นผู้ช่วยร้านขายของ What does Maria father do? พ่อพ่อของมามามาเรียทำอาชีพอะไร I interview and talk to people. ฉันสัมภาษณ์และพูดกับผู้คน I sometimes write news story. บางครั้งฉันเขียนข่าวต่างๆ I work at a T V station. ฉันทำงานที่สถานีโทรทัศน์ What am I? ฉันเป็นอะไร You are a reporter. คุณคือผู้สื่อข่าว That That's right. ถูกต้องแล้ว